สวัสดีครับเพื่อนๆผมแอดมินเพจเทคนิคลดละเลิกการเติมฟีฟ่า3นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวเกี่ยวกับแผน Manager เพราะว่าช่วง 2-3 วันหลังที่ไม่ได้ stream ก็นั่งกด rank Manager อยู่ ก็ดาวทอง A ละ ก็จะมาแจกแผนกัน ว่าเป็นนักเตะใช้อะไรยังไง ซึ่งไม่ยากไม่ยากเลยผมลองใช้แผนที่ใช้เกี่ยวกับ Challenge ดูอยู่ คือตอนแรกที่ผม 5 แมตช์แรกมานะ placement 5 แมตช์แรกมา มันอยู่ที่เงิน C มันอยู่ที่เงิน C ประมาณนี้ อันนี้คือ 5 แมตช์แรกนะ แล้วก็คงที่มา จนมาเริ่มใช้แผนปัจจุบันที่ใช้อยู่ มันก็เริ่มพุ่ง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 ขึ้นมานะครับ ก็ช่วงไม่เกิน ถ้าเกิดวันนี้วันที่ 12 ใช่ไหม แล้วก็ถัดมาอะไรเนี่ย 23 อะไรประมาณเนี้ย ช่วงไม่น่าเกิน วันนี้วันที่เท่าไหร่ 19 ถ้าเกิดตรงนี้สักประมาณวันที่ 16 17 ประมาณนั้นนะ ผมใช้เวลาประมาณ 3 วัน กดไม่นานก็ขึ้นดาวทอง A ได้ แผนก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือแผน Challenge ที่ผมแจกไปในเพจ ว่ากด Challenge นะครับ ผมก็ลองมาใช้ดู เฮ้ย เออเว้ย แม่งขึ้นได้เหมือนกัน ตัวนักเตะอาจจะไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ ก็คือ ผมไม่รู้หรอกว่า manager เนี่ยมันใช้นักเตะประมาณไหน ผมก็ใช้นักเตะที่เล่น Challenge ปกตินะครับผมในมือถือ ส่วนคนที่ถามว่าถ้าไม่มีนักเตะแบบนี้ คุณก็ลองเอาปีที่มันถูกกว่าเดิม บวกน้อยกว่าเดิม ถ้าเกิดคุณบอกว่าเอ้ย manager แม่งไม่ต่างกันที่ตัวมากเท่าไหร่หรอก ผมว่าก็น่าจะขึ้นได้เหมือนกัน ส่วนการวางจุดก็ตามนั้นเลยครับ ดูตามไป ดูขอบของเส้น ดูการวางจุด sweeper ที่แปลกๆจะมีตัวเดียวคือ sweeper เป็นจอห์นเทอร์รี่ วาง sweeper นะ แล้วก็ CDM เป็นวาลติ ถามว่า CDM ใช้ตัวอื่นได้ไหม ผมก็ใช้แค่เวียร่าวาลติ แล้วก็เดลอสซี่ 08 แดง แค่นี้ 3 ตัว CM ก็ดันขึ้นไปเป็นสุดนะ CM นี่จะเป็น CM จะใช้แค่เนสตาแล้วก็โมดิตแค่ 2 ตัวนะครับผม การเปลี่ยนตัวเดี๋ยวจะมาบอกอีกที ส่วนทางขวาก็เป็น RF ใช้เมสซี่เล่นนะ เมสซี่ถ้าเกิดสำรองผมก็เป็นเมสซี่ 14T นะครับ หัวมันจะเฉียงลงนิดหน่อยผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เพราะว่าก็ไม่ได้จริงจังมาก แต่มันขึ้นได้ก็เลยเอาแผนมาแจก ST ก็เป็นโรนัลโด LS ก็เป็นมิโรสลาฟโคเซ่นะครับผม ก็ประมาณนี้ สำหรับตัว นะสำรอง ส่วนใหญ่ถ้าสมมติเซนเตอร์หัวตกจริงๆผมก็แค่ดันเฟอร์ดินานด์หรือรามอสคือผมใช้นักเตะเท่าที่ผมมีอยู่สำรองก็มีแค่ริโอเฟอร์ดินานด์ เซอร์รามอสแล้วก็เชโลโมเต็งนะครับผม CDM ก็อย่างที่บอกไปก็มีแค่เดลอสซี่ วิอาร่า แล้วก็เวลาติ CM นี่จะเป็นวีดาวกับโมดิต เอาไว้สลับกันถ้าเกิดหัวตกนะถ้าเกิดหัวตกหน้าเป้าส่วนใหญ่ตัวเลือกแรกของผมใช้บิยาถ้าโดเจ็บผมก็ใช้บิยาขึ้นมาเล่นแทน หน้าเป้าตัวอื่น ก็จะมีแค่ดิบาร่านะเชฟเชนโก้นี่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่ามันขึ้น3ลง3ผมเลยไม่ได้ใช้ผมก็เลยใช้ดิบาร่าแทน ติดบูทด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นแผนเบื้องต้น วันนี้คลิปจะไม่นานนะเพราะว่าไม่น่ามีระยะเพราะว่าเคยรีวิวในมือถืออยู่แล้วใครใช้แผนนี้ตามผมในมือถือผมก็ใช้แผนเดิมนั่นแหละมากด Manager ส่วนแท็กติก ใช้แท็กติกเดียวว่ะ Manager 2นี่แทบไม่ได้ใช้เลยแท็กติกเดียวคืออันนี้อันแรก ก็ดูตามไป pause ได้นะครับ pause หยุดไว้ได้เพราะมันเป็นคลิปเนาะ จุดดีจุดเสีย อันนี้น่าจะเป็นแผนที่ผมไปหามาอีกที ก๊อปคนอื่นเขาแต่คนอื่นเขาอาจจะไม่ได้ขึ้น ทอง A ผมก็ไม่รู้ดิ มันเอามาใช้แล้วมันขึ้นได้หลักๆของผมเนี่ย หลักๆอย่างเดียวเลยเวลาเล่น Manager ผมจะเปลี่ยนแค่ CDM กับ CM สักประมาณนาทีที่70เนี่ย เปลี่ยนละแล้วก็แบ็กซ้ายกับแบ็กขวาบางแมตช์ ถ้า CDM หรือ CM หัวตั้งนะครับผมแล้วมันจะเล่นได้จนจบ90นาทีแหละ ผมก็จะโยกมาเปลี่ยนแบ็กซ้ายกับแบ็กขวาแทนยันเส้นนี่ ใช้เป็นดาบิดอาราบา15ส่วนโบซิงวา ผมก็ใช้เป็นบางแมตช์ผมก็ใช้เป็นวีดาวบางแมตช์ผมก็ใช้เป็นลามอสแทนเพราะว่าแบ็คขวาผม ตัวเลือกค่อนข้างน้อย ผมไม่ได้ใช้แบ็คขวาเยอะแยะมากมาย นะครับผม แท็กติกก็บอกไปแล้วเนาะ ทีนี้ผมก็เพิ่งเริ่มมานั่งกดนะ 2-3 วันหลังเนี่ยวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้ที่19ใช่ไหมเนี่ย17เริ่มกดตั้งแต่วัน17แหละ3วันตอนนั้นไม่อยู่ทอง C หรือเงิน A น่ะผมจำไม่ได้แล้วอันเนี้ย2แมตช์นี้อาจจะเป็นสอบขึ้นมา แล้วมันจะไปแพ้4แมตช์ติดแม่งก็กลายจะเป็นสอบตก แล้วก็สอบผ่านมาอะไรประมาณเนี้ยนะครับผม7แมตช์หลัง ก็ streak จนขึ้นจากสอบทอง C มาแหละมั้ง ขึ้นทอง C มาแล้วก็เล่นอีก3แมตช์ใช่ไหมขึ้นทอง C มา อันนี้สอบขึ้นทอง C มา เดี๋ยวผมเรียงใหม่ อันนี้จะสอบตกดาวทอง C อันนี้มันก็จะสอบตกเงิน A แล้วสองแมตช์นี้ก็คือสอบรอดมา แล้วก็ชนะแพ้ชนะแพ้ แล้วก็มา streak ทอง C ทอง B แล้วขึ้นทอง A เลย 7 แมตช์ติด ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดจะเป็นประมาณนี้แหละ ผมกดประมาณ 3 วัน 17 18 19 ประมาณนั้นนะครับผม อยู่ที่ดวงด้วย อยู่ที่ดวง แต่ส่วนใหญ่อาจจะมีแพ้จุดโทษบ้าง ชนะจุดโทษบ้าง นะครับผม ถ้าเกิดเปรียบเทียบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 20 แมตช์หลังใช่ไหมสมมติ 20 แมตช์หลัง ชนะไปประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ชนะไป 13 แพ้ไป 7 ประมาณนั้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นสถิติชนะไป 38 แพ้ไป 17 หลุดไป 2 ทีนะครับผม อาจจะเล่นไม่ได้มากเท่าไหร่ เพราะว่าบางทีถ้าดวงดีมันก็ streak ติดกัน ที่แพ้เยอะแรกๆ เพราะว่าไปใช้แผนมั่วอยู่ ใช้แผน 1-1 ที่ใช้แผนที่เล่น 1-1 ก็เล่นไปแม่งก็แพ้ เพิ่งจะมาเปลี่ยนเป็นอันนี้ แล้วทดลองเอ้ย3แมตช์แรกมันชนะเว้ย เราก็ลองใช้มาเรื่อยๆ แต่เน้นหลักๆ ให้เปลี่ยนนักเตะ ประมาณนาทีที่ 70 มันได้ผล ถ้าเกมยังเสมออยู่ เอา CM เนี่ยมาวิ่ง มันก็อาจจะยิงแซงได้ หรือถ้าเกมเรานำ 1-0 ก็อาจจะยิงเพิ่มได้นะครับผม ส่วนใหญ่ผมเน้นเปลี่ยนแค่ CDM กับ CM แล้วก็แบ็กซ้ายกับแบ็กขวานะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับแผน ส่วนตัวนักเตะอย่างที่บอกไปผมมีแค่นี้จริงๆ มีไม่ได้เยอะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเอ้ยแม่งบวก5บวก6เว้ย เพื่อนๆก็ลองไปใช้บวก3บวก1ดู ตัวไหนผมบวก2คุณก็ไปใช้บวก1ตัวไหนบวก5คุณก็ไปใช้บวก3ผมว่าไม่น่าจะต่างกันมาก น่าจะต่างตรงที่แท็กติกมากกว่า ถ้าแผนนี้ออกไปแล้วมีคนใช้มากขึ้น อันนี้ผมก็ไม่รู้ละว่าแผนแก้ต่อไปจะเป็นยังไง อาจจะสมมุติเจอแผนเดียวกัน ตอนนั้นก็อาจจะต้องเน้นดวงละนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ แท็กติกนี้ไม่ได้เยอะ เพราะว่าก็ไม่ได้กด Manager จริงจังเท่าไหร่ แค่มันขึ้นดาวทอง A ก็อยากจะเอามาแบ่งปันกันนะครับผม ส่วน stream ก็คงเร็วๆนี้แหละ เพราะว่ามันวันหยุดใช่ไหมที่ไม่ได้ stream 3-4 วันติดติดกันก็เพราะว่าเนี่ยแหละนั่งกด Manager อยู่นะครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนสำหรับเทคนิคลดละเลิกการเติมฟีฟ่า3รีวิวแผน Manager ดาวทอง A นะครับผม ก็หามาให้ละแล้วเดี๋ยวไปว่ากันตอน stream ต่อเนาะ ใครคิดว่าดีก็แชร์ไปนะครับผม ใครมีเพื่อนถามแผนมาอะไรเงี้ยก็แชร์คลิปไปแชร์channel ของลดละเลิกการเติมฟีฟ่า3ไปนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ